ตัวนี้ Hyundai H วัน นะครับ เป็นรุ่น เอ สอง เครื่องยนต์รหัส เอ สอง นะครับ ก็ใช้น้ำมันเครื่อง Liqui Moly Molygen นะครับ รุ่น Molygen นะครับ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ตัวนี้จะเป็นมาตรฐานเยอรมันนะครับ เป็น ACEA ซี สอง ซี สาม นะครับ มีรองรับระบบกรองไอเสีย DPF นะครับ แต่ว่าตัวนี้ H วัน ตัวนี้ไม่มี DPF นะครับ ก็มันจะทำให้ มีการปล่อยเขม่าไอเสียต่ำกว่าน้ำมันเครื่องทั่วไปนะครับ รุ่นนี้จะใช้อยู่ เจ็ดจุดห้า ลิตรนะครับ น้ำมันเกียร์อัตโนมัตินะครับ Liqui Moly เอ ที เอฟ Top Tec หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ที่ใช้ได้นะครับ ก็จะมีเกียร์ธรรมดานะครับ ห้า speed สำหรับบางรุ่นนะครับ แล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ transfer แล้วก็ระบบพวงมาลัยแบบไฮดรอลิกนะครับ เกียร์ธรรมดาใช้ได้นะครับ เพราะรถบางรุ่นเนี่ยจะเป็นเกียร์ธรรมดาที่ใช้น้ำมันเกียร์ชนิด ไฮดรอลิกนะครับ ก็จะใช้น้ำมัน Top Tec หนึ่งพันสองร้อยนี่แหละนะครับ ตัวที่ approve นะครับ จะมีเกียร์นะครับ มี Hyundai เดี๋ยวเราดู Hyundai นี่ Hyundai เอส พี สอง เอส พี สาม นะครับ คือรองรับน้ำมันเกียร์ ของ Hyundai ตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติชนิด ห้า speed นะครับ ชนิด ห้า speed ตอนนี้เราทำการฟอกเกียร์อัตโนมัติอยู่นะฮะ สังเกตสีน้ำมันเกียร์เนี่ยไม่ได้ดำมากนะครับ ก็ยังพอมีความใสอยู่นะครับ แต่หลังจาก flushing ไปนะครับ เกียร์จะ smooth ขึ้น เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้น รอยต่อเกียร์แทบไม่มีนะครับ เพราะว่า ตัว additive ที่อยู่ในน้ำมันเกียร์เนี่ย มันจะคุณภาพสูงนะฮะรวมถึง base oil นะครับ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานเกียร์เนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ระยะการใช้งานนะครับ แนะนำให้ หกหมื่น กิโลนะครับ มา flushing หนึ่งครั้งไม่ต้องถ่ายท้องอ่างนะฮะ จะทำให้น้ำมันเกียร์ของร้านอื่น หรือว่าค่ายอื่นเนี่ยที่มีความหนืดแตกต่างกันมาผสมกันทำให้น้ำมันเสื่อมสภาพไว เพราะฉะนั้นถ้ามา service ที่ร้านเรานะครับ การ flushing น้ำมันเกียร์นะครับ ค่าย Liqui Moly เนี่ยเราจะ approve ให้ที่ หกหมื่น กิโลนะครับ ต่อการ flushing หนึ่งครั้งเป็นจำนวน สิบ ลิตรนะครับ ลิตรหนึ่งหกร้อยเก้าสิบ บาท สิบ ลิตร หกพันเก้าร้อย เท่านั้นเองใช้ได้ หกหมื่น กิโลนะครับ ตกเฉลี่ยกิโลเมตรเท่าไหร่ ตกกิโลเมตรเท่าไหร่ไปคำนวณดูนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยว flushing สักพักหนึ่งแล้วเราจะมา แลกเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แบบเต็มระบบกันนะครับผม สิบ ลิตรนะครับ Liqui Moly เอ ที เอฟ Top Tec หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ครับ น้ำมันเกียร์นะครับ ฝั่งนี้เป็นน้ำมันเกียร์เก่า ฝั่งนี้เป็นน้ำมันเกียร์ใหม่นะครับ สังเกตสีจะแตกต่างกันเลยนะครับ เหมือนตรงนี้ถ้าปกติไม่ดูฝั่งใหม่นะครับเราก็จะดูว่ามันไม่ได้สกปรกมาก แต่สิ่งสำคัญนะครับ ต่อให้รถคุณเป็นรถใหม่ป้ายแดง เกียร์อัตโนมัตินะฮะ เมื่อมา flushing น้ำมันเกียร์ Liqui Moly เนี่ย มันจะให้ความรู้สึกนุ่มนวล นุ่มนวลขึ้นเปลี่ยนเกียร์ smooth ขึ้นนะครับถึงแม้คุณจะเป็นรถใหม่ที่ออกจากโรงงานเพราะเหมือนคุณเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องจากศูนย์มานะครับคุณภาพเป็นแค่ semi synthetic คุณมาเปลี่ยนเป็น fully ของ Liqui Moly มันก็ให้ความรู้สึกที่ดีขึ้นเพราะเครื่องยนต์ก็ทำงานเต็มกำลังมากยิ่งขึ้นเหมือนทำงานได้ดียิ่งขึ้นน้ำมันเกียร์ก็เช่นกันครับถ้าเปลี่ยนเกรดดีๆขึ้นมาก็จะทำงานได้ดียิ่งขึ้นอย่างอันเนี้ยลูกค้าใช้งานมาแสนสองหมื่นกิโลเมตรแล้วนะครับก็มาลอง flushing น้ำมันเกียร์กับเรานะครับเกียร์ไม่ได้มีอาการอะไรนะฮะเพียงแต่ต้องการใช้สินค้าเกรดคุณภาพนะครับเพิ่ม ประสิทธิภาพการใช้งานของระบบเกียร์อยากรู้ว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงก็ต้องมาลองดูนะครับเดี๋ยวหลังจาก flushing เราจะไปลองขับรถลูกค้าอีกทีหนึ่งตอนนี้ให้ดูก่อนนะฮะเป็นกระบวนการเติมน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปในระบบนะฮะฝั่งขวาน้ำมันเกียร์จะใสมากเน้นย้ำนะฮะผลิตภัณฑ์ทางร้านเราเนี่ยต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ นะฮะ ผลิตในต่างประเทศมีรางวัลและมีโรงงานผลิตมีชื่อเสียงนะครับเราจะคัดสรรสินค้าคุณภาพมาให้บริการและมาจำหน่ายเท่านั้นจะไม่ได้เน้นสินค้าที่ ทำราคาต่ำนะครับเพราะว่าเราต้องการคัดสรรของดีๆมาให้ลูกค้าใช้เพราะนั้นกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยต้องการความแตกต่างในเรื่องของการใช้งานเปลี่ยนไปปุ๊บลูกค้าจะบอกว่าเออมันดีขึ้นนะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนพอไปได้ดีแค่ครั้งแรกแค่เกียร์สะอาดขึ้นดูลื่นขึ้นแต่ใช้ไปได้สักพักหนึ่งรถวิ่งไม่ออกนะครับสิ่งสำคัญของการใช้สินค้าคุณภาพคือใช้ได้ยาวนานกว่านะครับผมความทนทานความเสถียรก็ดีกว่า อ่าอันนี้เป็นขั้นตอนการเดนน้ำมันออกรอบสองนะครับ มาดูน้ำมันเกียร์ให้ดูเลยนะฮะน้ำมันรถลูกค้าไม่ได้สกปรกนะ รับรองได้เลยว่าบางคันมาอย่าไปรอให้เกียร์มีปัญหานะครับอันนี้เราเหมือนเป็นการอัปเกรด ออของเหลวภายในรถยนต์เราเราอยากให้รถมันวิ่งดีขึ้นโดยไม่ต้องไปปรับแต่งไม่ต้องไปแก้ เครื่องยนต์นะฮะไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรแต่รถก็วิ่งดีขึ้นนะครับเพียงแค่เราใช้ สินค้าผลิตภัณฑ์ของเหลวนะฮะสำหรับเครื่องยนต์สันดาปนะฮะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันมีคุณภาพสูงหน่อยเราจะให้ดูเป็นตัวอย่างว่าใช้เกรดดีแล้วนะฮะมันก็วิ่งดีขึ้นเราไม่ต้องไปเสียเงินดัดดัดแปลงไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมซึ่งก็จะมีปัญหาตามมาเมื่อไปอัปเกรดแรงม้าหรือไป remap อะไรเพิ่มแต่การบำรุงรักษาของเรายังต่ำอยู่นะครับมันก็ทำให้ระบบของรถยนต์เราเสียหายมากขึ้นอย่างบางคันเนี่ยรถวิ่งไม่ออกอืดรอรอบนะฮะน้ำมันเกียร์สกปรกแต่กลับไป remap เหมือนกับไปเพิ่มพลังให้กับเครื่องยนต์มากขึ้นในขณะที่ตัวเกียร์ของมันมีความสกปรกอยู่อันนั้นก็เร่งทำให้เกียร์เราพังไวขึ้นนะครับ ระหว่างการเติมน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปเราจะวัดน้ำมันเครื่องให้ดูก่อนนะครับว่าน้ำมันเครื่อง Molygen ตัว ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับเป็น DPF นะครับคือใช้ได้กับรถยุโรปนะครับสีน้ำมันแล้วก็เลเวลที่เราเติมไป เจ็ดจุดห้า ลิตรเป็นยังไงนะฮะสังเกตนะครับ เลเวลอยู่ที่ Fuel พอดีนะครับตรงจุดพอดีเลยนะครับ เจ็ดจุดห้า ลิตร สีน้ำมันใสเลยนะครับใสแจ๋วเลยตัวนี้เราไม่มีการ flushing เครื่องยนต์ก่อนใดๆนะครับเพราะว่ารถลูกค้ามาค่อนข้างจะโอเคเลย เห็นไหมฮะก้านวัดใสเลยนะครับ เต็ม fuel เลย นะฮะ เดี๋ยวไปลองใช้ดูว่าวิ่งในเมืองสนุกอย่างที่เราเคลมไว้ไหมนะครับตัวนี้ให้ใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ก้านวัดน้ำมันเกียร์นะครับ จะมีแต่ระดับเช็คล้นแบบนี้นะครับ เหมือนเกียร์ธรรมดานะครับ เราก็ต้องเปิดเช็คระดับ อย่าให้มันเกินนะครับ หรือว่าอย่าให้มันขาด ถ้าขาดเนี่ยอันตรายนะครับ ความเสียหายเยอะนะครับ ถ้าเกินก็จะส่งผลให้เกิดน้ำมันเกิดฟองเสื่อมสภาพไวนะครับ แล้วก็มีแรงดันสูงนะครับ อ่าโอเค อันนี้ระดับใกล้เคียงได้แล้ว แล้วก็จะปิดรูเลยนะครับ Hyundai H วัน เอ สอง นะครับ คันนี้ walk in มาจากสารคามนะครับ ลูกค้ามาจากที่อื่นต่ออีกทีหนึ่งพอดีมาทำธุระสารคามเนาะ แล้วก็ search หา dealer Liqui Moly นะครับ เอ่อ ก็เจอละแวกร้อยเอ็ดสารคามนะครับ บังเอิญมามาถูกโฉลกกับร้านเราก็เลยขับต่อมาอีก สี่สิบกิโลเพื่อมาใช้บริการน้ำมันเครื่อง เอ่อที่ร้าน Star Wars แล้วก็ลูกค้าจองคิวเพิ่มเติมนะครับ พอดีเราแจ้งว่าเดือนนี้เรามีโปร flushing น้ำมันเกียร์นะครับ ก็ได้รับสิทธิ์ flushing น้ำมันเบรกเป็นโปรโมชั่น Ate Dot สี่ นะครับ ฟรี หนึ่ง ลิตร แต่ทีเนี้ยคันเนี้ยลูกค้านะฮะเราอธิอธิบายให้ฟังว่าน้ำมันเบรกเนี่ยมันมีมากกว่า dot สาม dot สี่ แล้วก็ เอส แอล หก แล้วก็ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ พวกนี้ใช้งานต่างกันยังไง แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมไปนะครับ ลูกค้าก็เลยต้องการจะลองสัมผัสตัว เอส แอล หก เพิ่มเติม ซึ่งมันเหมาะกับระบบเบรกไฟฟ้า อย่างเช่นรถที่มีระบบเสริมแรงเบรกนะครับ ช่วย หรือว่าระบบเบรกที่มีระบบควบคุมการทรงตัว หรือว่า ระบบเบรกที่มี เอ บี เอส พวกนี้นะครับ ซึ่งวาล์วต่างๆ ที่มันปล่อยน้ำมันเบรกไปเนี่ยรูมันจะเล็กมาก ฉะนั้นน้ำมันเบรกจึงต้องมีความหนืดต่ำนะครับ ซึ่งเจ้า เอส แอล หก ก็จะต่างกับ dot สี่ธรรมดาทั่วไปก็คือความหนืดมันจะต่ำกว่า ซึ่งทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของเบรกมันยิ่งดีขึ้นนะครับผม ส่วนเรื่องจุดเดือดก็อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ องศานะครับ ตัวนี้ ก็ขึ้นเขาสบายๆนะครับ ก็ตัวนี้ flushing น้ำมันเบรกไปเอ่อ flushing น้ำมันเกียร์อัตโนมัติไป สิบ ลิตรนะฮะสำหรับ Hyundai H วัน ตัวนี้นะฮะใช้ทั้งหมด สิบ ลิตรนะครับ Top Tec หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องตัวนี้ที่แนะนำลูกค้านะฮะลูกค้าแจ้งบอกส่วนใหญ่ใช้งานรับส่งลูกไปโรงเรียนแล้วบอกอยากเน้น feeling ที่แบบขับในเมืองสนุกไหม ถ้าเอาแบบมลพิษต่ำขับสนุกในเมืองก็เอาตัวนี้ไปเลยนะครับ เป็น Molygen ห้า ดับเบิลยู สามสิบ เป็นมาตรฐาน ACEA ซี สอง และ ซี สาม หรือว่ารองรับระบบ DPF ตัวนี้ใช้ได้ถึง ตัวมาตรฐานยูโรหกนะครับของ Mercedes-Benz เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถ้าเราเอาไปใช้เนี่ยนอกจากรถจะขับลื่นสนุก มีสาร เอ็ม เอฟ ซี ปกป้องทันทีตั้งแต่สตาร์ทแล้วนะฮะยังช่วยในเรื่องของการปล่อยมลพิษต่ำนะครับ ก็ทำให้เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้ยิ่งขึ้นในกรณีที่มีมีเด็กในรถอะไรเงี้ยครับก็ควันไอเสียจะปล่อยเขม่าต่ำมา ก็ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้งานโดยรอบด้วยนะครับผมสำหรับเมื่อกี้ที่เราไปลองกันก็จะมีความนุ่มนวลของในเรื่องของการเปลี่ยนเกียร์แล้วก็การพุ่งนะครับในส่วนของน้ำมันเครื่อง Molygen ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะลองวิ่งทางไกลเพื่อไปรับลูกค้าที่โรบินสันนะครับเพราะว่าอันนี้เคสนี้ลูกค้าบอกตรงว่ามาเที่ยว มีโอกาสได้แวะมาเที่ยวร้อยเอ็ดพอดี เพราะว่ามาใช้บริการร้านเรา ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราเอาไปส่งลูกค้าที่โรบินสันละกันนะ แล้วเดี๋ยวเราเอารถกลับมาทำให้มา service ให้พอดีรถกลับมา service ถึงที่ร้านประมาณบ่ายโมงนะครับ เราก็ทำเสร็จประมาณเกือบเกือบสี่โมงเย็นก็จะเป็นบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่ใช้เวลาสามชั่วโมงตามนัดหมายนะฮะ อันนี้มันล่าช้านิดนึงเพราะว่าขับรถไปส่งลูกค้าไปกลับก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีความ late นิดนึงในเรื่องของเวลาที่เรานัดหมายลูกค้าไว้ว่าเสร็จประมาณบ่ายสามมันไม่ทันนะครับ เพราะว่าเราต้องไปส่งลูกค้าเอารถคันนี้ไปส่งลูกค้าที่โรบินสันแล้วก็กลับมาที่ร้านเราอีกทีหนึ่งใช้เวลาเกือบเกือบชั่วโมงเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมลองแล้วก็โอเค ปกติดีทุกอย่างเดี๋ยวให้ลูกค้ามาลอง test อีกทีหนึ่งว่าประทับใจพอใจอะไรหรือเปล่าที่มารับบริการในครั้งนี้นะครับ ด้วยผลิตภัณฑ์ Liqui Moly ทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับผม ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ